อันนี้นะครับเราก็จะเดินทางออกจากกรุงเทพนะครับ ที่จะไปเชียงใหม่ตอนนี้เป็นเวลา นะครับ 2 ทุ่มนะครับ9 นาทีครับแต่เราก็เดินทางไปเรื่อยครับ ถึงชัยนาทแล้วฝนตกตลอดทาง นี่ 4 ทุ่ม 50ตอนนี้เราวิ่งมา180 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เรา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ถึง นครสวรรค์นะครับ ทางเลี่ยงเมือง ทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ รถบรรทุกก็จะเยอะนิดหน่อย วันนี้เราก็เดินทางมาถึงลำปางแล้วนะครับ แต่ก็ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่เคยหยุดเลย ถึงลำปางแล้วก็ยังไม่หยุดเลยครับตอนนี้ อากาศแน่นอนมาก ตอนนี้เราก็จะมาแวะที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะครับ อุโมงค์รถไฟ ที่ยาวที่สุด ในประเทศไทยนะครับ อันนี้เราก็อยู่กันที่สถานี รถไฟ ขุนตาลนะครับ อุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุด ในประเทศไทย พี่รถไฟมาตอนไหนอะ นี่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ อุโมงค์รถไฟขุนตาลนะครับ เดี๋ยวจะรอรถไฟมา ไม่รู้จะนานหรือเปล่า รอรถไฟมานะครับ รถไฟมานะครับรถไฟมา ไฟจะเข้าอุโมงค์นะครับ นี่ครับรถไฟเข้าอุโมงค์แล้วครับ
ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ เราจะไปไหนกันต่อ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ